เตือน 10 อาหารต้องเลี่ยง โซเดียมสูงปรี๊ด เสี่ยงไตพัง เนื่องจากอาหารที่เรากินกันอยู่แล้วนั้นล้วนเป็นอาหารที่มีโซเดียมสูงไม่น้อย แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ ทั้งนี้มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าเกลือเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะไตวาย แต่จริงแล้วนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือสารประกอบที่มีชื่อว่าโซเดียม ซึ่งแอบซ่อนอยู่ในบรรดาอาหารและเครื่องปรุงต่างๆ นอกเหนือจากเกลือโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว อาหารที่เหมือนดาบสองคม เพราะสามารถทำลายสุขภาพได้ หากร่างกายได้รับมากหรือน้อยจนเกินไป ถ้าร่างกายได้รับโซเดียมไม่เพียงพอ อาจทำให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อผิดปกติ และอาจเกิดอาการบวมน้ำ แต่ถ้าหากรับประทานมากเกินไป จะทำให้โซเดียมในร่างกายเสียสมดุล และทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของไตลดลง ทำให้เลือดข้น ความดันโลหิตสูง ส่งผลให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เลือดไปเลี้ยงไตไม่พอ ไตก็จะเสื่อมสภาพ และมีภาวะไตวายในที่สุด วันนี้เราจะพาไปดู 10 อาหารต้องเลี่ยง เสี่ยงไตพัง ทำลายสุขภาพ 1. ซอสเครื่องปรุงต่างๆที่มีรสเค็ม ซอสปรุงรสทำมาจากถั่วเหลือง กากถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่ได้จากถั่วเหลือง โดยการใช้กรดเข้มข้นสกัดเอาโปรตีนออกจากถั่วเหลือง ซึ่งตักจากซีอิ๊วที่ใช้วิธีการหมักถั่วเหลืองเพื่อให้โปรตีนจากถั่วเหลืองออกมา โดยวิธีการย่อยสลายเช่น น้ำปลา ซีอิ๊วขาว เกลือแกงซุปก้อน ซุปผง เต้าหู้ยี้ 2. ซอส หรือเครื่องปรุงที่มีหลายรส เช่น ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำจิ้มสุกี้ 3. อาหารตากแห้ง คืออาหารที่ผ่านกระบวนการอบหรือตากแห้ง เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำถูกกำจัดออกไป เช่น ผัก ผลไม้แห้ง เห็ดหอมแห้ง กุ้งแห้ง ถั่วลิสง หอม กระเทียม และอื่นๆอีกมากมาย 4. อาหารหมักดอง การหมักดอง หมายถึง การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารพวกคาร์โบไฮเดรตในอาหาร ให้กลายเป็นสารประกอบอื่นๆ เช่น แอลกอฮอล์ คาร์บอนไดออกไซด์ กรดน้ำส้ม กรดแลคติก โดยมีจุลินทรีย์เป็นตัวการทำให้เกิดปฏิกิริยา เช่น ผักกาดดอง ปลาร้า เต้าเจี้ยว 5. ขนมขบเคี้ยว อาหารว่างหรือเป็นที่ขนมที่รับประทานยามว่างที่มีชิ้นเล็กๆ ได้แก่ มันฝรั่งทอด ลูกอม ลูกกวาด ช็อกโกแลต คุกกี้ หมากฝรั่ง และของหวานที่เคี้ยวได้ต่างๆ เช่น นมอัดเม็ด ขนมขบเคี้ยว พบได้ทั่วโลก เป็นรูปแบบของอาหารที่ไม่ได้เป็นมื้อหลักของวัน 6. อาหารแปรรูป เนื้อสัตว์ปรุงรส อาหารแปรรูป คืออาหารที่ผ่านกระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะของอาหารไปแล้ว หรืออาหารที่ผสมกับส่วนผสมอื่นๆ หรือหมายถึงอาหารสดที่แปรรูปทำให้แห้ง หรือหมักดอง หรือในรูปอื่นๆ รวมทั้งที่ใช้สารปรุงแต่งอาหารเช่น หมูหยอง หมูยอ ไส้กรอก แหนม ลูกชิ้น อาหารกระป๋อง 7. อาหารสำเร็จรูป เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โจ๊ก ข้าวต้มสำเร็จรูป ข้าวกล้องแช่แข็ง มันฝรั่งแช่แข็ง อาหารสำเร็จรูป เป็นอาหารที่อำนวยความสะดวกอีกประเภทหนึ่ง ได้แก่ อาหารสำเร็จรูปประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปที่ใช้บริโภคเป็นอาหารมื้อหลัก จำพวกเนื้อสัตว์ หรืออาหารทะเล บรรจุภาชนะกระป๋องปิดสนิท หรือใช้บริโภคร่วมกับอาหารหลัก เช่น พืชผักดองกระป๋อง เครื่องดื่ม หรือบริโภคเป็นอาหารว่าง หรืออาหารขบเคี้ยวระหว่างมื้ออาหารหลัก เช่น ขนมปังกรอบ ถั่วอบ วุ้นสำเร็จรูป ขนมหวาน และขนมเยลลี่ 8. ขนมที่ใส่ผงฟู ผงฟูทำขนมปังเป็นสารเคมีแห้ง ช่วยทำให้ขึ้นฟู ใช้ในการอบและดับกลิ่น มีหลายรูปแบบ โดยทั่วไปมีฤทธิ์เป็นด่าง เรียกว่าโซเดียมไบคาร์บอเนต หรือเบกกิ้งโซดา และในรูปของกรดจะเป็นผนึกเกลือ เกลือที่ใช้ในอุณหภูมิต่ำได้แก่ cream of tartar แคลเซียมฟอสเฟต ส่วนเกลือที่ใช้ในอุณหภูมิสูงมักเป็นเกลือของอลูมิเนียม เช่น แคลเซียมอลูมิเนียมฟอสเฟตโดยส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นการรวมระหว่างเกลือ ซึ่งตัวหนึ่งสามารถทำปฏิกิริยาได้ในอุณหภูมิห้อง และอีกตัวหนึ่งสามารถทำปฏิกิริยาได้ในที่อุณหภูมิสูง 9. น้ำเกลือแร่ เกลือแร่มีบทบาทและหน้าที่ที่สำคัญในร่างกายหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของร่างกาย เป็นองค์ประกอบของเซลล์เนื้อเยื่อและเส้นประสาท เป็นองค์ประกอบของเอนไซม์ฮอร์โมน และวิตามิน นอกจากนี้เกลือแร่ยังทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อในทุกอวัยวะ จากความสำคัญและหน้าที่ดังกล่าวนั้นจะเห็นว่าเกลือแร่เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญยิ่งต่อร่างกาย ซึ่งร่างกายต้องได้รับเพียงพอ ร่างกายจึงเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่และแข็งแรง อาหารทั่วไปที่เป็นแหล่งของเกลือแร่ทั้งชนิดหลักและชนิดปริมาณน้อย แตกต่างกันออกไปและแต่ละชนิดของอาหารตัวอย่าง เกลือแร่ที่มีความสำคัญต่อร่างกายประกอบด้วย แคลเซียม ฟอสฟอรัส ไอโอดีน เหล็ก แมกนีเซียม สังกะสี ทองแดง และโพแทสเซียม ทำให้เพราะเครื่องดื่มเกลือแร่มักใส่โซเดียม เพื่อทดแทนเกลือแร่จากการสูญเสียเหงื่อเป็นจำนวนมาก 10. เนื้อแดง ใครที่กำลังดูแลสุขภาพอยู่ อาจจะเคยได้ยินคำว่า ลดเนื้อแดง ทานเนื้อขาว หมายถึง ลดเนื้อวัว เนื้อหมู รวมไปถึงเนื้อสัตว์ใหญ่อื่นๆ และเนื้อที่ถูกแปรรูป เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน แหนม กุนเชียง และหันไปทานเนื้อไก่ เนื้อปลาแทน ที่มีคำแนะนำนี้ ก็เพราะเนื้อแดงอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของบรรดาโรคร้ายต่างๆ โรคที่เราอาจไม่ทราบ ทั้งนี้ควรทานให้พอเหมาะ ไม่ทานมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ควรทานแต่พอเหมาะพอสมควร เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา และที่สำคัญการเลี่ยงอาหาร 10 ชนิดข้างบนนั้น ไม่ใช่ทางออกของสุขภาพที่ดีได้ เนื่องจากต้องอาศัยหลักอีกหลายปัจจัย ทั้งด้านการกิน การออกกำลังกาย และอื่นๆอีกมากมาย ทุกอย่างล้วนมีผลต่อสุขภาพร่างกายทั้งนั้น เราหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ฟังจำนวนอีกไม่น้อย